อันนี้ก็คงจะแสดงเวทีเล็กนะคะ ต้องถามแล้วน้องศรีสุขวิทยานี่มาจากไหนนะคะ อ๋อ ก็มีจัดแสดงเมื่อวานก็จะเป็นวงดนตรีของโรงเรียนสนมนะคะอันนี้โรงเรียนศรีสุขวิทยานะคะ <coughs> นี่นะคะ น้องๆศรีสุขวิทยาโรงเรียนมาจากไหนคะเนี่ย อ๋อ ศรีสุขวิทยา เดี๋ยวไปดูว่าอันนี้เวทีเวทีด้านนอกนะคะ นะคะ อันนี้จากโรงเรียนศรีสุขวิทยา นักแสดงนะคะ เดี๋ยวอาหารเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันนะคะทุกคนก็ น้องๆจากเนี่ยเวทีนอกเขาคงจะแสดงเวทีด้านนอกนะ นะคะ เดี๋ยวต้องถามว่าน้องศรีสุขวิทยานี่มาจากไหน นะคะเดี๋ยวถามน้องๆนักเรียนก่อน เดี๋ยวสาม ลูกสาวลูกชายสวัสดีครับศรีสุขวิทยาอยู่ที่ไหนลูก
นะครับ
โรงเรียนศรีสุขวิทยานี่ที่ไหนคะ
นี่โรงเรียน
โรงเรียนไหน
อันนี้โรงเรียนห้วยจริงวิทยาครับแต่มาแต่
ไม่จริง
ใช้รถโรงเรียนศรีสุขวิทยา
โรงเรียนห้วยอะไรนะ
ห้วยจริงวิทยา
ห้วยติ่งวิทยาอยู่ที่ไหน
ไปทางรัตนะครับ
ไปทางรัตนะเหรอออกไปทางซีขอเลยแหมไม่เคยได้ยินวันนี้มาแสดงเวทีนี้ใช่ไหม
สีขอครับ
อ๋อนะคะ ห้วยติ่งวิทยาเอ๊ะอยู่ตรงไหนเนาะนี่เนาะ ขึ้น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 อำเภออะไรลูกล่ะ
อำเภอสีขอครับ
อำเภอศรีขอรภูมิ
ตำบลคารา
ตำบลคาราแมะอำเภอศรีขอรภูมิ อ๋อนะคะ วันนี้มาแสดงอะไรเอ่ย
แสดงโปงลางครับ
โปงลางเหรอคะ อ๋อ มีอาจารย์เพื่อฝึกมาด้วยใช่ไหม
มีครับ
อาจารย์จะสัมภาษณ์อาจารย์จะว่ายังไงไหมเนาะ อาจารย์นั่งอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปขออนุญาตอาจารย์ได้ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ เอาน้องมาแสดงโปงลาง อาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์มาจากโรงเรียนไหนเอ่ย ไอแม่เพิ่งได้ยินอะไรโรงเรียนศรีสุขวิทยาเนี่ยไม่เคยได้ยิน
ห้วยจริงครับห้วยจริง
อันนี้ห้วยติงใช่ไหม
โรงเรียนวัดศรีสุขครับห้วยจริง
อ๋อ ห้วยติงวิทยาอยู่ตำบลอะไรคะไม่เคยได้ยินเหมือนกันแหละ
ตำบลคาราแมะครับ
ตำบลคาละแมะอำเภอศรีขอรภูมิ
ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์ค่ะค่ะ วันนี้มาแสดงอะไรคะอาจารย์คะ
แสดงโปงลางครับ
โปงลาง
ใช่
อ๋อเหรอคะอันนี้มาจากช่องตะวันรัศมีlifestyle นะ
ครับ
มีผู้ติดตามหกหมื่นกว่าแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเผยแพร่หน่อยเนาะโรงเรียนเราเด็กดีๆนำนำเอ่อไปแข่งที่ไหนบ้างคะโรงเรียนของเรา
ได้ ได้ครับ ผมก็เพิ่ง เอ่อ อ่าเพิ่งเริ่ม ก่อตั้งครับ ครับ
เพิ่งเริ่มก่อตั้งเลยค่ะอ๋อ
เพิ่งเริ่ม ทำใหม่ครับมีแต่เด็กมหนึ่ง
ทำไมมีแต่เด็กโอ้โห
มหนึ่งมสอง
เดี๋ยวก็ไม่ไม่ค่ะอาจารย์มันต้องเริ่มจากนี้แหละ
ใช่ครับ
มันต้องเริ่มจากนี้นะคะเด็กเราจะได้พัฒนาขึ้นแล้วก็เอตวันก็ ขอสนับสนุนนะคะน้องๆนักเรียนมหนึ่งเหรอคะ <laughs> มีแต่นักเรียนมหนึ่งเหรอคะ
อันนี้ก็มหนึ่งมสอง
มหนึ่งมสองเข้ากล้องหน่อยลูกสาวเข้ากล้องหน่อยลูก
อันนี้หลังๆก็จะมีมสาม
นะคะ
มสามครับ
อ๋อนะคะเดี๋ยวแม่จะเก็บไฮไลท์ให้ชมโรงเรียนหนองติงวิทยา เอ้ยห้วยติง
ไม่จริง ไม่จริง
ห้วยติงวิทยา
ไม่จริง
ห้วยติงวิทยาใช่ไหมคะ
ไม่ไม่จริงครับไม่จริง
อำ ห้วยจริง
ใช่ครับ
ห้วยจริงวิทยา
ใช่ครับ
อำเภอศรีขอรภูมิ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะคะตำบลคาละแมะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะเด็กสีขอเมื่อวานเด็กสนมโชว์
ใช่
แอดไม่ได้ถ่ายวันนี้เดี๋ยวจะเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะนี่น้องๆเด็กๆโรงเรียนห้วยจริงวิทยานะคะทุกคนก็เห็นแสดงที่ไหนก็ไปสนับสนุนได้เนาะ
ครับผม
อันนี้แอดอยู่จอมพระนะ
อ๋อ
คนจอมพระก็จะอยู่อยู่ตำบลหนองสนิทแล้วก็ใกล้โรงเรียนหนองสนิทวิทยา
อ๋อ
นะคะรู้จักอาจารย์ด้วยไหม หนองสนิทวิทยา
น้องสนิทนี่ครับต้องถามคนใกล้ๆจอมพระครับ
ครูศิลปะ
อาจารย์ครับ
อ๋อรู้จักแต่ครูในจอมพระนะคะอ๋อค่ะค่ะ
ครับผม
นั่นแหละก็อยู่หนองสนิทนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะอาจารย์ขาคุณครูน้องๆแสดงเต็มที่นะคะลูกเดี๋ยวแม่จะมาเก็บหน้าเวทีอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนหนองจริงวิทยาตำบลคาละแมะใช่ไหม
ครับ ห่วยห่วย
ห้วยจริงห้วยจริงวิทยาตำบลคาละแมะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะโอเคนะคะหลายแรกเลยนะคะทุกคนสวัสดีขอบคุณเพื่อนๆยี่สิบกว่าท่านด้วยที่รับชมอยู่นะคะ นะคะเดี๋ยวเราเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะ